อันนี้จะมามาชมมะเดื่ออุทุมพรนะครับ อันนี้ ไปขุดมาจากข้างรั้ว แล้วก็เอามาเลี้ยงก็ตอนแรกก็ตัดนี่เลย ก็ไม่ขึ้นมา เสริมกิ่งหนึ่งกับสองซ้ายขวา แล้วก็หลังอยู่นี่ครับ ตอนนี้ก็ขึ้นแบบง่ายๆ ไม่เอาอะไรยุ่งยากเพราะ มือใหม่เนาะ เอา ให้มันพอดูได้ แค่นั้น แล้วต้นที่ผมเอาจริงมัน ผมตอนเอาไปแล้ว ตอนเพื่อไปทำจัดราก จัดไว้ตอนนี้เกี่ยวมาอีกที่หนึ่ง ตอนนี้ก็เอาแบบง่ายๆ คัดกิ่งแบบ ให้เป็นทรงพุ่มก็ประมาณนี้ ทรงแบบจบประมาณนี้ เป็นทรงพุ่มง่ายๆ แต่ก็มีแขนงเล็กน้อยอะไรประมาณนี้ เอาง่ายๆ เป็นไม้ที่ผมชอบนะ เพราะ เลี้ยงง่าย โตเร็ว จัดกิ่งง่าย ใบก็ตัดบ่อยๆก็เล็กลง ใบไม่โต ถ้าเราไม่ตัดไปก็จะใหญ่หน่อย ถ้าตัดบ่อยก็เล็กลง ก็ชอบอะ ผมผมชอบ ส่วนตัวชอบมะเดื่อ ไม้เลี้ยงง่าย โตเร็ว ตอนก็ตอนง่าย อันนี้พาชม ไม้ที่บ้านนะครับ นิดๆหน่อยๆ ขอบคุณที่รับชมนะครับ